ดาวพุธนี่มันดวงเล็กที่สุด มันน่ารักน่ารัก ดาว โอเค อ่ะ ต่อไป พวกเราคือดาวเคราะห์กลมและใหญ่ หมุนไปรอบๆอย่างมีความสุข ฉันคือดาวเคราะห์ที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้า ดาวพฤหัส ดาวพฤหัส เรา ต่อไป พวกเราคือดาวเคราะห์กลมและใหญ่ หมุนไปรอบๆอย่างมีความสุข อ่ะ ดาวดวงต่อไป ฉันคือดาวเคราะห์ที่มีวงแหวน โอ้ เอาเราทำวงแหวนให้มันด้วยนะคะ นอกเหนือจากดาวเสาร์แล้วยังมีดาวดวงอื่นที่มีวงแหวนด้วย แต่ว่าเห็นไม่ชัด เดี๋ยวมาดูว่าดาวดวงไหน อ่ะ ต่อไป พวกเราคือดาวเคราะห์กลมและใหญ่ หมุนไปรอบๆอย่างมีความสุข
ติมามาดอรีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดิฉันนางสาวธัญญาลีเผือดค่ะ ก็วันนี้เราทั้งสองคนได้รับเกียรติเป็นพิธีกรใน เปิดงานกิจกรรมนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon นะคะ ภายใต้ชื่อแลจันทร์กันหมีนะคะ จริงๆในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะคะ ชื่อกิจกรรมวันนี้เนี่ย เราตั้ง ให้ คิดได้สองแง่นะคะ <laughs> สองแง่ยังไงก็คือ แลจันกันหมีเนี่ยเป็นภาษาเจลำดับถัดไปขอเชิญครูฟาติมาได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะ
ทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่าความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะทำให้เรื่องที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์และอวกาศเข้ามาเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของมนุษย์มากขึ้น
ให้ความสนใจ หนูๆน้องๆเด็กๆเยาวชนนะคะของจังหวัดนราธิวาสที่ให้ความสนใจนะคะในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนบ้านตาบาในครั้งนี้ ดิฉันมีความรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสในการจัดนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon นะคะแลจันทร์กันหมีในค่ำคืนนี้ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะคะ กับทีมคณะครู กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของโรงเรียนบ้านตาบา ที่มี ความตั้งใจที่จะร่วมพัฒนาเยาวชนโดยการสมัครเข้าร่วมโครงการในการคัดเลือกที่จะ เป็นตัวแทน ที่จะได้รับกล้องมาแล้วก็ให้บริการแก่ชุมชนนะคะซึ่งทราบมาว่าทั้งประเทศเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าสิบโรงเรียนที่ได้รับนะคะในจังหวัดในในจชตของเราก็จะมีที่นราธิวาสก็คือที่โรงเรียนบ้านตาบานะคะที่แล้วก็ที่จังหวัดยะลาหนึ่งหนึ่งโรงเรียนแล้วก็ที่ปัตตานีอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะก็เป็นโอกาสดี ที่เราจะได้ วันนี้ได้เด็กๆเนี่ยจะได้มาเรียนรู้ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ซึ่งจะเกิดขึ้นจริงก็ขอเล่าย้อนนิดนึงนะคะ เป็นโครงการที่ประกาศผลมาเมื่อปลายเดือนแล้วก็ส่งคุณครูให้ส่งคุณครูทั้งสองท่านคือคุณครูฟาติมากับคุณครูธัญญาเนี่ยไปอบรมที่